ท่านด้วยนะผมกำลังรับชมTangTang Channel นะ วันนี้อยู่กับผมนะรายการ Channel นะ แล้วก็อยู่กับตอนนี้อยู่กับ map Fortress นะจริงๆว่าผมจะสร้างเองแต่แบบไม่ขี้เกียจนะ ก็เลยยืม map ใครมาก็ไม่รู้นะครับ
ตีทำไม
แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับเพื่อนรุ่นใหม่สองคนนะ คือนายกับไอนะ
โอ้คนเดิม
ไม่เดิมนะ
ไอเกียนคนเดิมนะไอเกียน
แล้วก็อยู่กับไอเกียนคนเดิมนะ พอดีคือไออู่นะ ส่วนไอนายนี่นายคนใหม่นะ ไม่ใช่นายเก่านะ คนละนายกันมาดีเป็นเพื่อนกันก็รู้จักกันนานแล้ว เอ้ย ใครตีกัน
ไม่ได้ตีเลยเลย
โอ้ว่า
โทษนะครับพี่น้อง
เฮ้ยไอตัว ทำกู เฮ้ย
เสียงได้ยินแบบ ไม่ว่าอะไรแต่แว
เฟิร์ส
ได้ยินเสียงทั้งห้องเลยนะ
แล้ว เลือกทางไหนเนี่ย
เฮ้ยตังอยู่ไหน
ตอนนี้ผมมาแล้วครับ
อยู่ในสนามอยู่
มันจะไม่ให้เลือกเลยใช่ไหมมันมี green team แล้วก็ yellow นะครับแล้วก็
ไม่ต้องเลือกเดี๋ยวเรามาเลือกกันกลางสนาม
โอเคงั้นผมไป blue team นะครับ
งั้นผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
เราอยู่กินทีแต่สีเขียวมันมีแค่นั้นอะ
อ้าว
เฮ้ยแต่เราสังเกตง่ายสุดเนื่องจากกูหัวแดง
โอ้ยตา
ใครจะเป็นสายอะไรมั่งอะ
ใครเห็นหัวแดงครับ
เป็นไพโลอะ
ผมเป็นนะครับ
อ้าวทำไมมันกลับมาที่เดิมอ่ะ
ไอ้นายเป็นอะไร
ไพโล
ไพโลเหรอ
ใครเห็นหัวแดงมั่ง
ไพโลให้ระเบิดด้วยปกติจริงๆไพโลมันมีระเบิดสองก้อนนะติดอยู่ไอ้ตรงหน้าอกมันแต่ว่ามันไม่ใช่
นั่นมันโซเจอร์
โซเอ้ยไพโลก็มีเป็นกลมๆอ่ะเหมือนลูกกระสุน flare gun
มันชุดยาง ชุดยางนะไม่ใช่ถุงยาง
ไม่ใช่มันเป็นแบบทอดออกมาเหมือนลูกกระสุน แต่ว่าจริงๆมันคือระเบิดที่เห็นมันมีตอนหนึ่งมันเอาไปปา
ตอนนี้พวกคุณอยู่ไหนกันครับเนี่ย
ไหนวะเนี่ยนายคุงนะนายคุณจากไอ้กูล็อกก็ดูว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะอะ
คุณครับ หัวแดงครับดูครับหัวแดงด้วย
เดี๋ยวเอากล่องดีกว่า
ใครอยู่หลังผมครับมันจะตุ๋ย
ตอนนี้ผมสงสัย skin ผมเป็นโรคตาแดงครับเพราะว่าใช้คุณ
เฮ้ยโซไลท์อย่าเพิ่งแย่งของนายนะ
เอออ่ะกูรอเลย
อุ้ยผมเข้ามาแล้วครับผมทีม blue เรียบร้อย
นายอยู่ทีมอะไร
เห็นไอ้เป็นตัวอะไร
เห็นเป็นสตีฟ
นาย
โอ้
ฮะ
นายถอดชุดออกนายอยู่ทีมเงินใช่ป่ะ
ผมอยู่ทีม blue ครับผมมันน้ำเงินครับ
ผมอยู่ทีมใครก็ได้ครับที่มันเจ๋ง
เอาไปไอ้นี่แย่งของนะเอานายเอาหมวกไปใส่เอาเกาะใส่เข้าไป ไอ้อู่ไปอยู่ทีมแดงด้วย
แดงครับโอเคครับโอเคครับแดงก็แดงครับ
หาใส่แบบนี้เหรอไม่เอาอ่ะ
ทีมแดงให้ใส่เกาะอันนึงส่วนเราก็ใส่เกาะอันนึง
เฮ้ยเราไม่เท่เราไม่เท่
ผมเห็นสีแดง
ก็ใส่ไปเถอะเอาแล้วก็ของอู่ใส่เกาะอันเดียวนะ
เนี่ย
ไอโซล่าจะเป็นสีอะไร
เผาแม่ง
แล้วแต่
กูไปแล้ว
เป็นสีเหลืองไหมก็แล้วกันใส่สีเหลืองนี่ต้องใส่กางเกงอะ
แล้วผมสีอะไรครับ
ข้างหลังคุณร้อนแรงอะ
ใส่กางเกงอู่เป็นอะไรอู่เป็นตัวอะไรเฮ้ยถอดเกาะออก
ข้างหลังคุณร้อนแรงไปดูดิ
บอกให้ถอดเกาะออกใส่แต่เกาะ
แล้ว
บอกไม่ต้องใส่กางเกงไม่ต้องใส่
คุณ
ใส่แค่ไหนครับคอ
ใส่แค่เกาะ
ข้างหลังคุณร้อนแรงอะหันไปดูดิ ร้อนแรงมาก
ไหนวะ
แล้ว
ไอ้นายบอกให้ถอดชุดออกใส่แค่บวก
อะไร
ไงต่อครับ
กูก็ตายห่า
อู่เป็นใส่อะไรอะ
แล้วนั่นแคมนายคงเนี่ยออกเลยครับ
เทไหมครับ
เราเป็น soldier เป็น soldier
เฮ้ยเราใส่กล่องก็ได้ชุดแล้วก็ฟ้าอยู่แล้วอะ
แล้วจะไปได้ยังครับ
เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาไม่เอาเราเป็น sniper ดีกว่า
ไปยังครับ
เอ้ย spy คุณผิด
เร็วครับเร็วครับ
ไอบี้มาทำไมจ๊ะ
เฮ้ยทุกคนมีอาหารกันยัง
ไม่มีเลย
มีแล้วเอา
ผมมีครับผมมี
ไม่มีแล้วเมื่อกี้อู๋มันตีไอ้ตายเลย
เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้ครับเดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยว
ตายเลย
เดี๋ยวเราจะแจกเค้ก
แบ่งให้
ชุด
อะ
เถอะ
แจกเค้ก
เนี่ยมีสเต็ก6
เฮ้ย เราเป็นไพโลแล้วเราจะมีอะไรป้องกันแล้วจะยิงใครยังไงกูมีธนูอันหนึ่งเนี่ย
อุ้ยเค้ก
ป้องกันตัวเองไม่ได้อะพูดง่าย
แล้วกูจะขึ้นมายังไง
แค่นี้ก็พอ
ๆก็ปีนไง
ปีนยังไงบันไดไม่มี
ไม่พูดโคตรง่ายอ่ะ
โง่จัง
โง่จังครับ
ได้แล้ว
ไออูไอโซล่านี่เป็นอะไรเร็วอูเป็นตัวอะไร
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
โซล่านี่คือใครวะ ไม่รู้
ไอนี่
นี่ไง
ของผมเป็นเนี่ย
นึกว่าเด็กเซิร์ช Channel เว้ยไม่
ผมเป็นไอ้ก้างอะไอ้ก้างอะ
เป็นตัวอะไร
ไอ้ก้าง
Scout Soldier Heavy
ไม่ดี
Pyro Engineer ไอเฟิร์ส
ไอ้ก้างนี่มันใช้กระบองครับพวกผมไม่รู้ชื่อครับไอ้ก้าง
เฮ้ยมึงก็บอกก่อนดิ
อ๋อ Scout นะเอา Scout นี่แม่งต้องมีอะไร
ตังบอกไปดิเรามีเด็กเซิร์ชแนลมีแขกรับเชิญพิเศษ
มีเด็กเซิร์ช Channel ไม่ใช่แล้ว
แล้วจะให้ผมอยู่สีอะไรครับ
อยู่สีก็เสื้อที่ใส่อ่ะโอ้มาปืนนี่
เหลือง ผมสีน้ำตาลอะ
โอ้มาปืน
สีเหลืองสีเหลือง
เร็ว โอ้มาปืน
ยังไม่ได้ปืนเลยอ่ะ
อยู่เป็นตัวอะไรอ่ะใคร
โอ้ใครตี
อุ้ยได้ปืนแล้วเอาปืนมา
เฮ้ย
เอาลูกสองมาเลย
ใครตี
เดี๋ยว นี่กูเป็นอะไรเนี่ยธนูลูกเดียวยิงไอ้ตาย
เฮ้ย ดูดิโถต้องไปเกิดใหม่เลยเนี่ยโถ
ค่ะ
ธนูลูกเดียวยิงตาย
แสดงเป็น sniper เฮ้ยห้ามใช้ธนูธนูต้องเป็น sniper
ตอนนี้ เริ่มยังครับ
อะไร มันโยนทิ้งแล้ว
อย่าเพิ่ง
เป็น spy
แล้วกูจะเผาใครยังไงอ่ะ
spy
ตั้ง
อย่าเพิ่ง
อย่า
ดูทีมเขียวเว้ย
รอ
เร็วๆไอ้เป็นตัวอะไร
งั้นผมอยู่สีเหลืองครับ
แล้วแต่เป็นอะไรก็ได้
ผมอยู่สีเหลืองครับ
เป็นอะไรให้เป็น heavy กันละกันนะพี่เฮฟเรา
งั้นผมอยู่สีเหลืองเริ่มยังครับ
มีสีอะไรบ้าง
จริงๆนะถ้าคนเล่นไม่เป็นต้องให้เล่น heavy นะเพราะว่า heavy มันเล่นง่ายสุดแล้ว
กูชอบสเกล
อาวุธรองไม่ต้องมีเว้ย
เอายังครับ
กูต้องมีเมื่อกูต้องยิงระยะใกล้
เอายังครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ไปประจำที่เร็วสิครับ
ประจำที่
กำลังรีบครับ
เอ้ยแต่เรามีเว้ย
รีบมากเลยด้วย
เดี๋ยวกูจะโดนฟัดโลด้าไปเผาบ้านให้หมด
ทดสอบกันครับ
ห้ามเก็บห้ามมันเก็บอย่างอื่นนะนอกจาก
แป๊บนึงรถไฟไปแล้ว
ก็เดินมาดิ
รถไฟไม่รอ
อู้แรงนะฮะแรงแรง
ไปแล้ว ไปแล้วกำลังไป
อยู่ไหนวะ ไอเรือเอา
ห้ามเก็บอย่างอื่นนะในกล่องอ่ะเก็บได้เจ็บปืนของ heavy
ตอนข้างนอกมี
minigun อะ
เอายังครับเนี่ยเอายัง
creeper เยอะเลยทีเดียว
ในกล่องไม่มีปืน
เริ่มได้
อย่าเพิ่ง
คราวนี้เรายิงอู่เขาได้ดอนคราวที่แล้วยิงอู่ไม่เข้าสักนัด
โซล่ายังไม่
ตายฮะ
<laughs> บอกแล้วคราวนี้ยิงเข้าคราวที่แล้วยิงไม่เข้าสักนัดเลย
กูมาแล้
คุณชูได้ปืนแล้วครับเนี่ย
ว หลบหลบหลบฟิวฟิว
ยังไม่ได้ปืนเลย
อยู่ตรงกลางอะอยู่ในกล้องอู้มันลงมือโหดมาก
แล้วตูเป็นสีอะไรอ่ะ
เป็น sniper
ของไอ้สีม่วง
สีเหลือง
เออสีเหลือง
เหลืองของเรา
โอ้อยู่สีอะไรจะรู้เลย
ผมอยู่เหลืองครับ
spy <laughs> จิ้มหลังนะจิ้มหลังตายเนี่ยบอกแล้ว spy โหด
โหดจริงเปล่า
ไม่เก็บของด้วย
สีม่วงนะเป็นสีม่วง
ห้ามขโมยของคนอื่นนะแป๊บนึงฮิวก่อน
กูมีอะไรจะบอก
อะไร
กูบินได้ เอ็มกูไปเคลียร์ทีมได้
จริงอะ ไหน
พวกกูมีตัวเอ็มอยู่ตรงนี้
เอ้ยอย่าขี้โกงดิ
กูขอไปสอดแนมหน่อยกูจะกลับไปที่เดิม
ร้อยโดนมาพอดีเป๊ะเมื่อกี้โดน
ขอไป sniper นะ
เออ
เฮ้ยกูหาทางไปก่อน
เฮ้ยนายเดี๋ยวเราเสกให้
ใครยิงตูดกูเมื่อกี้
ไอ้ไม่ได้ยิง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเสกกูเสกเองได้
ในใจ
เออกูช่วยตัวเองได้
sniper ใช้ได้แค่ปืนเขียว ห้ามใช้ปืนระเบิด
ปืนเขียว
เฮ้ยปืน
เฮ้ยแต่เราใช้ปืนทองมันไงเท่ปะล่ะ
เฮ้ยปืนผมหายครับผมขอปืนได้ไหม
มีมาชิน่าไหม
เสียดายไม่มี Deathslinger ว่ะ
เฮ้ยมันมากลับไปได้วะเอาเฮ้ยใครทำรางตรงนี้หมดเละ
มันเป็นมอนปืนนะแต่เรามันทำเป็นทีมประเทศนะ
เฮ้ย
ยิงบ้านเมื่อกี้เราเห็นได้
เฮ้ย เฮ้ย คุณหน้าตาครับผมขอปืนหน่อยครับปืนผมหายครับ
เอาก็ตกออกมาข้างล่างเนี่ยปืนเนี่ย
เหรอครับ
ลงไปในน้ำไปหมดแล้วเมื่อกี้ยิงเลยเนี่ย
I can fly
มันต้องร้อง I believe I can fly
ก็นี่กูบินมาแล้วอ่ะ
ยิงแม่งเลย
ยิงกูไม่เข้าหรอก
ปล่อยได้เลย
เข้าเว้ยมันตัวแดงเลยนะ
เอาเว้ยเข้าได้ไงวะ
มีไหมโอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีไหม
ไม่มีอ่ะผมขอกระบอกใหม่ได้ป่ะ
เอาเป็นสเกลใช่ไหมไอ้ก้างเลยต้องสเกล
ครับผมไอ้ก้างพวกมันไม่ใช่ปืนกลไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยขอเกาะด้วย
M16 ครับไม่ใช่เหรอครับ
ขอกอดด้วยยังไม่
ปืนกลนั้นมันเป็นปืนลองเอาไปก็ได้เอา
โอ้มา
เราให้ปืนลอง
ไอ้ตังมานี่
อะไร
ปืนลองครับปืนลอง
ทำไมกูเท่คนเดียววะทั้งเซิร์ฟ
เอาก็เราทำเดี๋ยวเราค่อยทำ
ผมขอบอกได้ ผมขอ
skin
ระบบหนังผมนะครับ
เอา sniper มานี่
นั่นไงอยู่ในกล่อง
โอ้ยไฟไหม้โอ้ไฟไหม้
นะครับ ไหนครับปืนนะผมเห็นในปืนครับ
โอ้ยปืนใครวะ
เอาปืนไป
โอ้มีปืนสั้นด้วย
เอา sniper มานี่
sniper อยู่นี่อ่ะเอาไป
ใส่หมวกก่อน
ใครเปิดกล่องค้างไว้วะ
<laughs> มัน bug
กระสุนมาด้วย
เอาอูซี่ไหมปืนลอง
ยิงไม่เข้าเลยยิงใครไม่เข้าเลยอ่ะ
อ้าวยิงไม่เข้าด้วย
เข้าได้ไงกับบั๊กอยู่ไง
เอาหมวกเพชรมาด้วย
ยิงครับ
เอาปืนลองมาด้วยยูซี่อะไรน่ะ
ยิงไม่เข้าจริงด้วยครับ
เดี๋ยวกูรออยู่
เอ้ยผิดอ่ะ
ยิงไม่เข้าครับ
ยิงไม่เข้า
โคตรเมฟเลยยิงไม่เข้า
เอากล่องพยาบาล
ไอ้ตอนไหนวะที่มึงบอกยิงอ่ะ
ยิงไงโอ้โหยิงกี่ครั้งก็ไม่เข้าอะตอนนั้นอะ มันไม่ได้ลงวะเนี่ยยิงเข้าไหมเนี่ยโอ้โหเหลือนัดเดียวเข้าก็ตายแล้ว
ทำไมมันยิงไม่เข้าครับ
กูยิงไอ้ตังไม่เข้า
ยิงอะผิดเว้ย ยิงจะโอ้ตายแล้ว
ไม่เข้า เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ย
โอ้ยเกือบตายไอ้นาย
ผม ขอเป็นไอ้อ้วนได้ไหมครับไอ้อ้วนนะ
เฮฟวี่เฮฟวี่
ไอ้อ้วน
จิ้มหลัง
เดี๋ยวคุณเอาปืนใส่กล่องให้ผมเลยเดี๋ยวผมไปเอา
กูจะพังเซิร์ฟนี้ตัวกูเอง เพราะกูเคลียร์ทีมมาแล้ว
พอแล้วเล่นแค่นี้ก็มาแล้วเนาะไว้เจอสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปกันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด
อย่าเพิ่
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกแป๊บกูขอพังเซิร์ฟ
subscribe กันนะครับ เร็วแล้วขอจบคลิปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะกดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ
งสับไข่อะ สับไข่
บ๊ายบาย
บายเฮียเลย
ไป จบแล้ว